จริงๆเวลาคนนึกถึงภาคใต้จะนึกถึงแต่เรื่องของการท่องเที่ยวเป็นหลักเลยเนาะนึกถึงภูเก็ตนึกถึง พื้นทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะคะจริงๆแล้วภาคใต้เนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์เยอะมีแหล่งท่องเที่ยวอีกเยอะแยะที่นอกเหนือจากแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลนะคะคือเรื่องของพหุวัฒนธรรม เป็นเป็นข้อได้เปรียบอันนึงของภาคใต้เลยนะคะเพราะว่าจริงๆเนี่ยเรามีทั้งวัฒนธรรมไทยนะคะวัฒนธรรมจีนแล้วก็มีของมุสลิมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีการผสมผสานวัฒนธรรมค่อนข้างเยอะอยู่ในพื้นที่
ในส่วนของสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว นอกจากการดีไซน์นโยบายแล้วเราก็พยายามที่จะเหมือนกันธนาคารแห่งประเทศไทยคือสร้างฉากทัศน์ต่างๆให้ผู้ประกอบการได้เห็นว่าถ้าเราอยู่ในแบบเดิมเนี่ยเราจะเป็นอย่างไรนะครับถ้าเราพัฒนาในรูปแบบที่เราวางนโยบายไว้เนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรคนส่วนใหญ่ก็จะมองภาคใต้ในเรื่องของทะเลนะครับแต่เรายังมีป่ากับมีเขาที่อุดมสมบูรณ์นะครับพร้อมที่จะมาท่องเที่ยวนะครับก็มองว่าภาคใต้เนี่ยมีความพร้อมทั้งโอกาสนะครับพร้อมพร้อมทั้งภูมิรัฐศาสตร์นะครับแล้วก็ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็มองว่าโอกาสต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะขับเคลื่อนได้ก็อยู่ที่บุคลากรของประเทศถ้าเราช่วยกันโดยที่มองภาพรวมของประเทศให้ขับเคลื่อนไปด้านหน้าได้อย่างดีเนี่ยคิดว่าความสำเร็จมันก็อยู่ไม่ไกลครับผม